นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะตะกร้าป้าญ่าใหญ่มากเลยนะคะ ผึ้งแม่มดจ้ะ ผึ้งแม่มด มาค่ะ ดอกตันตัน ไม่ผิดหวังอะ เห็ดป่านี้ ดอกนี้เริ่มฝ่อค่ะ ฝ่อแล้วหัวเขา จับนี่รู้เลยเบาว่อง สองดอกค่ะ อันนี้โดนกวางกิน กวางแทะ แต่ก็ยังเอาได้อยู่ค่ะ แล้วก็เราเอาดอกนี้ค่ะ อันนี้ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็มาเอาดอกนี้ค่ะ พอนั่งลงแล้วมันเห็นเห็ดนะ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ ดูจ้ะ เป็นกลุ่มเลยค่ะ เป็นครอบครัวเลยจ้ะ ผึ้งแม่มดทั้งหมดเลยค่ะ ทุกคนดูร่องรอยแห่งอารยธรรมฝรั่ง ดูเขาตัดค่ะ ยังหลงเหลือให้เราได้เก็บมั่งไหม ตัดเอาแต่ดอกกุดจุดกิดจิด นึกว่าป้าญ่าตาลาย เอ้า ทุกคน นี่เขาโดนกินจนโหว่หมดแล้ว ดอกเขาน่าจะได้นะทุกคน ดูดอกเขาดิ แต่มันโหว่นะ ตัดออกนะเพื่อนๆ อย่าว่ากันนะคะ นี่ ดอกเขาได้ เดี๋ยวนะ เห็ดจริงด้วย <laughs> เห็ดผึ้งหวาน คนเดียว มาเก็บกับป้าวิก็มันไปอีกแบบ นี่เห็นไหม เขาเป็นดินทรายเนี่ย นี่เขาเป็นดินทราย เกิดบนดินทรายจ้ะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ มีเห็ดผึ้งหวานหลากหลายสายพันธุ์ ตัดขาดอกนี้กัน อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ ดอกย้ายใหญ่ ผึ้งเกาลัดงามมาก น้องกิ่งชอบกินเห็ดผึ้งเกาลัด แกงอร่อยค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัด กรุบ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  อันนี้เห็ดผึ้งหวาน ตัดขากันเลย เห็ดผึ้งเกาลัดเยอะมากค่ะเพื่อนๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ตุ้มๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สะออน ป้าญ่าสะออนเห็ดเอาจริง เขาอยู่ในดินทรายค่ะเพื่อนๆ ของอเมริกานี่อยู่ใต้ดินเลยนะ แต่ดอกเขาจะใหญ่เบิ่มเฟิ่ม แต่ที่นี่ดอกพอดีพองาม กำลังน่ากินอ้อๆ อันนี้ดอกเล็กเขาติดมาด้วยอะค่ะเพื่อนๆ ป้าญ่าถอนแม่เขาขึ้นมาแล้วเขาก็ตามขึ้นมาเฉยเลย เสียดาย ตุ๊ปุ๊ ดอกนี้เขาเหมือนเขาจะฝ่ออะทุกคน แต่ป้าญ่าก็จะเอาไปนะ เสียดายเขา โอ้ สะออนเห็ด เริ่มปวดหลังแล้วค่ะเพื่อน จะออกจากป่า สอดสายสายตาทางออกค่ะ ทางออก มีเห็นหัวปุลุปิลี่ขึ้นมามันก็อดใจไม่ได้เด้ เดี๋ยววันจันทร์จะพามาเก็บใหม่นะ พรุ่งนี้ไม่อยู่ พรุ่งนี้ไปวัดก็คงจะเหนื่อยอ่ะ เพราะวันจันทร์ต้องไปทำงานเนาะ หลังเลิกงานถ้าไม่เหนื่อยนะ เดี๋ยวป้าญ่าจะพามาเก็บใหม่นะ เห็ดเราเต็มตะกร้าแล้ว ไปจ้ะ เขาเป็นทรายค่ะ เห็นไหม เขาเป็นดินทราย เอาอันเล็กขึ้นมาด้วยอะทุกคน ตูมนี้เอาได้จ้ะ พอเก็บอยู่ แล้วก็สามตูมนี้เอาได้อยู่แล้ว โอ้ เป็นดินทรายเก็บง่ายมาก นี่จ้ะ ว่าแล้วว่าเขาจะมีแฟมิลี่ นี่อีกสาม เดี๋ยวป้าญ่าพาไปเก็บนะทุกคนนะ มีแต่ดอกงามๆ แต่ดอกสวยๆ นี่ค่ะ นู่น สามดอก ใช่ไหมนะทุกคน เห็นแต่หัว ลุ้น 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 ลุ้นไปนำกัน นั่น ได้แล้ว ใช่เลย นี่ไง โอ้โห ดอกงามด้วย เป็นรูโบเลย ทีเดียวเชียว นี่จ้ะ โอ้ย ทุกคนดูเห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ ดอก ดูสิ ดูดิ น่ารักอะทุกคน แต่ป้าญ่าขออนุญาตไม่เก็บนะคะ ป้าญ่าโฟกัสที่เห็ดผึ้งหวานเท่านั้น ปีนี้ เก็บเฉพาะเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดผึ้งหวานค่ะ ถ้าเป็นดอกอย่างนี้นะคะ สวยงามแบบนี้ ป้าญ่าจะเอาไปฟรีซเอาไว้แล้วเอาไปเมืองไทยทั้งดอกค่ะ ไปให้น้องชาย เขาอยากกินแบบหวานๆอย่างเงี้ย โดยไม่ผ่านการต้มหรือลวกอะไรเงี้ย ดอกสวย พาออกจากป่าแล้วนะคะ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว วันนี้ต้องนอนแต่หัววัน เพราะต้องตื่นตี 2 ค่ะ เดี๋ยวน้องจินมารับตี 3 เราจะเข้าวัดกัน ให้ทันพิธี เราขับรถ 1 ชั่วโมงไปวัด ให้ทันพิธีบูชาข้าวพระจ้ะ ดูนี่ค่ะ สองดอก น่ารักตะปุกตะปิก เอาสามดอก ขึ้นมาด้วยกันล่ะทุกคน ต้องเอาเข้าไปอะเนาะ เดี๋ยวต้องมองหาให้ดีๆ โอ้ย หญ้าก็ได้เนาะ ไม่ได้ตดเด้อทุกคน เสียงหญ้า เสียงมือลูดมันมากับหญ้า นี่ค่ะ นี่จ้ะ อุ้ย สวย ได้แล้ว ตัดเขาหน่อยนึง ให้ทราย ให้ดินให้ทรายออกไป เห็ดสะอาดสะอ้านค่ะทุกคน ป่าสน ตัดขาเขา โดนกินไปหน่อย แต่ดอกเขาแข็งปักเลย อย่างเงี้ยอร่อย นั่นค่ะ ข้างในนั้นดอกหนึ่ง เอาไหมทุกคน น่ะ เอาดีไหมทุกคน มันต้องม่นเข้าไปด้วยนี่ เออ เอาก็เอา อ่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ขออภัยนะ อึ๊บ อ่ะ เอาก็เอา ดอกก็งามอยู่ นี่ เยอะ เยอะมาก นี่ค่ะทุกคน อันนั้นฝรั่ง ฝรั่งตัดขาไป นี่ คือข้อต่อ ความที่ข้อต่อเขาเล็กอะเพื่อนๆ มันก็เลยหลุดเนี่ยค่ะ ดอกละคำค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ขอตัดออกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหลวมค่ะ มันหลวมโพกเลย เหมือนข้างในมันแบบ มันฝ่ออะไรประมาณนั้นอะ เขาไม่ได้น้ำอะเนาะ เห็นไข่เห็ดเยอะมาก พวกนี้ขาตันค่ะ พวกนี้ขาสั้นขาตัน อะไรนี่ พุยุขึ้นมานี่ <laughs> น่ารัก นี่จ้ะ นี่จ้ะ สวยๆ ทุกคนตรงที่ดอกใหญ่ตั้งอยู่อ่ะ มันมีดอกเล็กอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสักหน่อยหนึ่งกันไหม นั่น จริงๆด้วย อันนี้ดอกใหญ่ใช่ไหม นู่นดอกเล็ก แข็งแรงอยู่นั่น แล้วก็เดี๋ยวส่ายกล้องมาตรงนี้นิดนึง นี่จ้ะ นี่ ยังสวยเลยจ้ะ เดี๋ยวนะ มันต้องมองลอดใบสนอะ เอ้า นั่นมันเห็ดอะไรที่กลิ้งเขาล่ออยู่นี่ เห็ดผึ้งหวานนั่นแหละ คนเรานี้ก็เนาะ เนาะ สู ดู ฝรั่งตัดจริงๆแล้วขาจะเอาก็ได้นะนี่ครึ่งหนึ่งนี่ โอ้ย แต่เราไม่เอาค่ะ เพราะว่าเห็ดมันเยอะอยู่ เดี๋ยว นี่เห็นอีกกลุ่มหนึ่งน่าจะประมาณห้าหกดอกอยู่ เกิดเป็นกลุ่มเป็นตับเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าพ่อใหญ่ฝรั่งเห็น ถ้าเราไม่เอาไป แกก็มาตัดไปอีกค่ะ เราต้องไปเอา เราต้องเก็บก่อนแก อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวป้าญ่าพาเดินไป นี่ โอ้ พ่อใหญ่ฝรั่งนี่ตัดไปแล้วนี่ ไม่เป็นไร เราเอาลูกเขา ถ้าเราไม่เก็บ โอ้ย ทุกคน มันรู้สึกมันฝ่อ เหมือนเขาโดนมืออะ แล้วฝ่อ ตัดขากันจ้ะ เอาไหนเอาได้เราก็เอา ไหนเอาไม่ได้เราก็ไม่เอา เอา เหยียบเห็ด โอ้ย ขออภัยนะ ได้เหยียบเขาแล้วทุกคน ต้องเอาเขาไป ฤดูนี้เป็นฤดูการล่าสัตว์นะ ต้องดูที่ป้ายนะว่าป่าไหนที่เขาเขียนว่า วันนี้จะล่าสัตว์นะ วันที่นั้นวันที่นี้จะล่าสัตว์นะ ก็อย่าเข้าไปค่ะ ยิงสัตว์เปี้ยงป้างเปี้ยงป้าง ทำไมต้องยิง มีฤดูการล่าสัตว์ เพราะว่าอย่างกวางอย่างเงี้ยค่ะ พอฤดูผสมพันธุ์ เขาก็จะผสมพันธุ์กันเร็วมาก แล้วเวลาเขาคลอดลูกออกมาอย่างเงี้ย เขาจะเยอะมาก แล้วเขาก็มาทำลายความสมดุลธรรมชาติ เขาก็เลยต้องกำจัด เขาก็เลยต้องกำจัดออกไปอ่ะ เออ พวกไก่ป่าเหมือนกันค่ะ บางทีทำไมเขายิงสัตว์ปีก พวกห่าน พวกไก่ป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้ามันเกินความจำเป็น เขาก็ต้องกำจัดออกไป เพราะไม่งั้นธรรมชาติของเขามันก็ไม่สมดุล ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ดอกนี้ ทุกคนมันฝ่อ แต่ป้าญ่าจะเอาดอกเขาค่ะ ดอกเขาเอาได้ นี่ มองหาอีกก่อนเนาะ เขาต้องมีอีกจ้ะ เสียดายดอกนั้น แน่นมากเลยที่ฝรั่งเขาตัดไว้ครึ่งหนึ่งอะ แต่ว่าเราก็เนาะ เห็ดมันเยอะอยู่ค่ะทุกคน มาเก็บขี้เก๋าฝรั่งกันค่ะ เขาตัดไปแล้วหนึ่งดอก เขาเหลือไว้หนึ่งดอก แข็งดีๆ ทุกคน โอ้ย เนื้อแน่นมาก เดี๋ยวล่ะ มันแข็งอยู่นะทุกคน แต่อย่าเอาเลยเนาะ เห็นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ เอาเขาไปด้วย เห็นที่ฝรั่งเขาเอาทิ้งไว้ไงดอกนี้ อุ๊ย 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 ใต้นี้มีอีกใช่ไหม อย่าบอกว่ามี เอ้ย จริงๆ ด้วย สวยด้วย นี่ ไป เดี๋ยวค่อยตัด เดินไปก่อน โอ้ เสียดายเห็ดฝรั่งเอาทิ้ง สวยๆ อ่อนเกิน งามเกิน เห็ดปีนี้ชนะเลิศ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ดูดอกนี้แล้วนู่น ครอบครัวเขา แล้วก็ฝรั่งทิ้งเห็ดอะทุกคนนั่น เออ แปลกดี เขาเห็นเห็ดเยอะหรือยังไง เขาถึงแบบว่า no สน no care ทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง เก็บเลย นี่จ้ะ แล้วก็ เก็บเลยจ้ะ แล้วก็นู่นอีกสองดอก อุ้ย มีข้างในนี่อีก เดี๋ยวนะเพื่อนๆ ขอตั้งกล้องก่อน มันตั้งกล้องไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออ พอเห็นอยู่เนาะ นิ่ม โอ้ย นิ่ม ทุกคน นิ่ม นี่จ้ะ ทุกคนจะได้ยินเสียงปืน แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ปืนนะ เขาตอกไม้ตอกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ย ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ สวยด้วย แล้วเดี๋ยวนี่ค่ะเพื่อนๆ สองดอกจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อยากให้เพื่อนๆ ได้เห็นชัดๆ จะได้ฟินๆ ไปด้วยกัน นี่ นี่จ้ะ ตัดขากันเลย ตั้งกล้องแบบนี้ก็แล้วกันนะ เพื่อนๆ จะได้เห็นชัดๆ คุยกันไป ตัดขากันไป เพื่อนๆ ก็คิดซะว่าป้าญ่าวันนี้พามารีแลกซ์ในป่านะคะทุกคน มาสูดโอโซน มาฟังเสียงนกเสียงกาเนาะ เพราะว่าโลกปัจจุบันที่เราอยู่อะ มันวุ่นวายสับสนกันเหลือเกินทุกคน ใครที่มีมุมพักผ่อนตรงไหน ก็เอาที่สะดวกเลยนะคะเพื่อนๆ เราชอบอะไรยังไงตรงไหน ไม่เดือดร้อนใคร ไม่เดือดร้อนสังคม ทำไปเถอะค่ะ ชีวิตเป็นของเรา เราไม่รู้ว่ายังจะเหลือชีวิต ยังอยู่อีกนานไหม พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมายังจะมีลมหายใจอยู่ไหม ประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่ว่ามีอายุแล้วคุณก็ปลงได้แหละ ฉันยังรักสวยรักงามอยู่ ฉันยังอยากจะใช้สกินแคร์เมคอัพที่มีราคาแพงอยู่ ใช้ไปเลยค่ะ คุณมีเงิน คุณมีทุน คุณอยากใช้อะไร คุณใช้ไปเลย แล้วแต่คุณเลย อันนี้มันนิ่มค่ะเพื่อนๆ ป้าย่าขอไม่เอานะคะ เพียงแค่ว่า ให้ใช้ชีวิตแบบสมดุล ให้ใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ ให้มีธรรมะในใจ สิ่งที่จะขอคือให้มีธรรมะในใจ เพราะถ้าไม่มีธรรมะแล้ว จะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไง ถ้าเรามีธรรมะในใจ มีครูบาอาจารย์คอยอบรมสั่งสอน ถ้าเราไม่รู้อะไร เราก็ไปถามท่านผู้รู้ เราไปถามครูบาอาจารย์ ที่เป็นผู้รู้ ที่มีภูมิธรรมภูมิรู้ พอประมาณน่ะทุกคน เห็ดวันนี้สวยมากค่ะ แต่ทุกครั้งที่เข้ามาป่าแล้วมาเจอที่ฝรั่งเขาตัดอ่ะ มันใจมันก็จะแวบด้วยความสงสารน้องเห็ดเนาะ <laughs> ดูนี่ค่ะทุกคน แล้วนั่นอีกดอกหนึ่งเบ้อเร่อ โอ้ อันนี้นิ่ม ได้สองดอกนี้ค่ะ ได้สองดอกนี้ค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่นู้นเราไม่เอานะ พี่ยาขอไม่เอาดอกใหญ่ โอ้โอ้เขามีลูกเขาอยู่ เดี๋ยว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  นี่ เราเอาลูกเขาค่ะ นี่ โอ้ย นิ่ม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  นั่น ไม่ได้ ไว้เหมือนเดิม โอ้โห ขาแน่นมาก แน่นตึ๊บเลย แต่เราไม่เอาจ้ะ เราเอาแค่สองดอกนี้ก็พอ โอ้ ทุกคน นี่ได้อยู่ นี่ได้ค่ะ โอ้ อันนี้ได้ อันนี้สวยค่ะ อันนี้เลิศ นี่ค่ะ อันนี้ดอกนี้ไม่ต้องมองหาครอบครัวเขาเลยค่ะ